พี่น้องเอ้ย แล้วก็
มันบาดใบอ้อยนะ
โอ้ใบอ้อยได้มันก็บาดกันแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หางได้ห้าเอาอีกห้าว่าเวียด มันสิยากหยังนี่ตัดอ้อยชื่อนี่ ผ้าเข้า น่าเบิ้งน้องว่าเป็นพอแล้วพอเอา ให้คนละห้ามัดเด้อ โดยอ่ะ
ขอบใจเด้อ
โดยเนาะคนละห้ามัด สู้ๆเด้อ
อ่ะฮุบ
กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อเนาะพี่น้องโดยเนาะก็มาพบมาพ้อกับช่องบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตอนนี้เนาะก็อยู่สวนอ้อยอยู่ไร่อ้อยบ้านโนนสันเนาะพี่น้องอยู่ทางเมืองไซบุรีแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ยก็ใกล้ๆกับเฮือนน้องแต่ เพิ่นนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้น้องแต่น้องตุ๊กน้องติ๊กเพิ่นก็มา รับจ้างตัดอ้อยอยู่สวนอ้อยแปลงนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะใกล้ๆกับเพื่อนเพื่อนนี่แหละ กะชีพาพ่อแม่พี่น้องเนาะไปเบิ่งบรรยากาศ ตอน น้องๆเพิ่นพากันตัดอ้อยรับจ้างพี่น้องเอ้ย น้องเพิ่นว่า ได้อยู่มัดละ1,000 กีบเนาะพี่น้องเนาะถ้าเป็นเงินบาทเป็นเงินฝั่งไทยนี่ก็น่าสิ ตกอยู่มัดละ2 บาทนี่แหละพี่น้องเอ้ยก็สิประมาณนี่แหละเนาะบ่าวต้าว่า คือเพิ่นตัดอ้อยมื้อนี้นะเพิ่นว่าตัดอ้อยพันธุ์พี่น้องเอ้ย คืออ้อยเพิ่นสิเอาไปปลูกต่อเนาะเพิ่นสิเอาไปเฮ็ดแนวพันธุ์มันนั่นแหละพี่น้องอ้อยพันธุ์ได้มัดละ1,000 กีบเพิ่นว่าเนาะ โอ้ทางนั้นเพิ่นก็กำลัง สิขนขึ้นรถพี่น้องเอ้ยขนขึ้นรถถือว่าสิไปปลูกนั่นแหละเนาะสิไปปลูกต่อ น้องอ้อมนี่จังใดเนาะมื้อนี้มาตัดอ้อยคือกันบ่เนาะหรือว่าจังใดพี่น้องเอ้ย ไปเนาะเดี๋ยวบ่าวต้าสิเข้าไปเบิ่งน้องตุ๊กน้องติ๊กเพิ่น ตัดอ้อยใกล้ๆนำกันเนาะพี่น้อง โดยเนาะทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสู่คนเด้อเนาะเพราะว่าสิอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำพี่น้องเอ้ย บรรยากาศมื้อนี้ก็ถือว่า ลม แห้งพอสมควรเนาะพี่น้องเนาะสิเข้า สู่ฤดูหนาวแล้วพี่น้องเอ้ยพูด ไม้กันสั่นกระเบิดขึ้นเทิงพูดเนาะเพราะว่า จังใด มันก็ หลายเดือนเติบแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ฮอดแล้วประจัก5-6 เดือนแล้วประจักไม้กันสั่นบ่ตานี่ มันก็ค่อนข้างที่ว่า จังใด แบตบ่อยากทนแน่พี่น้องเอ้ยพอแบตจากเบิดแล้วก็ เป็นอันสั่นกระดึกกระดักได้บัดนี้เนาะภาพก็สิบ่อยากนิ่งปานใดพี่น้องเอ้ย แต่ก่อนบ่าวต้าก็เคยตัดคือกันได้พี่น้องอ้อยเนาะ อ๋อซุปเสือแล้วเป็นโรคพี่น้องเอ้ย นี่เนาะ โอ้ คนขึ้นรถแซวแซวพี่น้องเอ้ย โอ้ สบายดี โอ้ สบายดีบ่าวเวียด โด <laughs> ปอด เนาะ
มาแล้ว มาตัดอ้อยใส่กัน
ปอด
เดี๋ยวแม่จับผ้าจับมีดวันวันนี้
เนาะ ระวังเด้อล่ะ ใช้บ่าวเวียดว่าตัดอ้อยได้อันซ่อมใบคือยังซ่อมอยู่นี่
อยากนำน้องๆ ພຸ້ນແລ້ວเนาะนะ บางอันเพิ่นก็นี่มีตัดปลายซื่อได้บ่ตา
แต่บ่ได้ให้ซ่อมเนาะ
แบบว่าเพิ่นบ่ได้ให้ละเอียด
สบายดีน้องตุ๊ก โดย ปุ้ย
บ่ต้าก็เคยอยู่แล้วว่าไปซี่นะ
เคยอยู่เนาะ
เคยผ่านมาคือกันเนาะ
อ๋อ แต่ก่อนนี่เฮา เบิ่งแน่พี่น้อง มือก็บ่ใส่ฮอดซบมือ คือว่าถุงมือแหละ
แต่อันปลายอ้อยแล้วตอนนี้
เกิบก็บ่ใส่
นั่นแหละ ว้า ยันน้องเพิ่นว่าพะละ เกือบขาดเลย
เกือบขาด
เนาะ
เหยียบตออ้อยพอแฮงแล้ว เบิ่งซะ ผู้น้อยเฮาทางนี้ ไต่กุนๆ อยู่ ได้จักมัดแล้วน้อง ฮะ โอ้ คือมื้อหนึ่งนี่ได้จักมัด ฮะ จื่อบ่
มื้อนี้ก็ได้ 11 มื้อวาน มื้อคืนนี้ก็ได้ 11
ได้ 11 มัด เฮ็ดมัดหนึ่งจักลำ
10
มัดหนึ่ง 10 ลำ โอ้ เนาะ ได้มื้อละ 20 กว่าพันพี่น้องเอ้ย โอ้ น้อง คือน้องตุ๊กนี่ คือสิได้หลายอยู่พี่น้องเอ้ย บ่าวต้าเห็นอัน มีอีกทีมงานหนึ่งพี่น้องเอ้ย เพิ่นอยู่ทางพุ้นน่ะเนาะ เพิ่นตัดอ้อยคือกันบ่ หรือจั่งใด จักว่าเป็นน้องอ้อมบ่จัก จักว่าทางนั้นเป็นเขาน้องอ้อมบ่จัก ทางผู้ คือว่าเห็นลิบลับลิบลับอยู่ทางพุ้นก็ได้ โอ้ย บ่าวเวียด บ่าวต้าว่าจักว่าเขาน้องอ้อมบ่จักว่าทางผู้ ทางพุ้นเพิ่นก็ตัดคือกันได้ มีอยู่ เห็นลิบลับลิบลับอยู่ แล้วสิย่างขึ้นไปส่องเบิ่งนะพี่น้อง คือน้องตุ๊กนี่มื้อหนึ่งได้จักมัดน้อง
บางเทื่อก็ 60
บางเทื่อก็ 50 บางเทื่อก็ 60
โดย
คืออันเฮ็ดมัดหนึ่งจักลำก่อนเนาะ
12
12 ลำ
บางเทื่อก็ 10
โอ้ แล้วแต่ลำน้อยลำใหญ่
โดย
มื้อหนึ่งได้ 50 กว่ามัดก็มี
โดย
70 กว่ามัดก็มีพี่น้อง
โดย บางมื้อก็ฮอด 100
บางมื้อได้
โดย
ใช้คือบ่ปูใบมันใช้ก้อนแถมจังมัดสบาย
แล้วก็เฮาก็ปูทางตามหลัง
อ๋อ ผ้ามีเท่านี้บ่ผ้านะ ฮะ
โดย
โอ้แต่ว่ามีหลายบาสิตัดซอย
เด็กเอาผ่านให้ดิ
โอ้เจ้ามาถ้าเบิ่งบ่าวต้าสิ ลองตัดช่วยน้องเพิ่นเนาะพี่น้อง จ้อนขาส่งก่อนเด้อเนาะพี่น้องเนาะ ได้4 มัดเจ้านะ โอ้เป็นจังได๋เมื่อยเด้ โอ
มาตาไป้ตัดสอยท่าน
เนาะเดี๋ยวสิตัดซอยอยู่ดอก มัดละพันห่างได้ 4,000 โอ้ เบิ่งผู้ สูตรน้องตุ๊กเฮ็ดแล้วผู้ โอ้เอา ระวังเด้อระวัง ผ้าจ่อยใส่มือเด้อ เฮง ลมครับเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งบ่าวต้าตั้งกล้องไว้ก่อนพี่น้องเลย น้องตุ๊กก็ให้ซอยน้องติ๊กก็ให้ซอยบาทนี่ เอ้าเนาะพี่น้อง
สอยไปสอง
ซอยเบิดสองคน ซอยผู้ละลำ ซอยจักลำใช่ ซอย10 ลำ มาซะมา
ไปเอาพื้นก่อน
ฮะ เอาซะของเจ้าถือไว้ก่อน ให้บ่าวเวียดนั่นเด้ซอย บ่าวเวียด บ่าวเวียดเพิ่นก็เคยตัดกัน
อย่าพาว
ยังบ่พอเนาะ ทางที่ดีนะอ้ายว่าปูใบมันไว้ก่อน
โดย
ปูยอดมันนั่น บ่แล้วเฮากับ บ่นี้มันจะบ่ยากทอดใส่น้ำหลังเด้
โดย
ปูยอดมันก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
<laughs> โอ้กินบ่แกงยอดอ้อยเพิ่นว่า โอ้มีแฮงคักเนาะบ่เวียดเนาะ ฮอด10 ลำบ่บัดนี้ มาเจ้าเป็นคนมัดบัดนี้ มาเดี๋ยวบ่าวต้าสิโชว์สเต็ปพี่น้อง ตัวใดเนาะเบิด นี่ เอาใบมันห้องซะก่อน พอผ้าเพิ่นก็กระตุดแท้นี่ นะบ่แล้วเพิ่นตัดบุบบั่มบุบบั่มเนาะ นี่ ปูแบบนี้ มันจะง่าย บ่าวต้าเคยสิใช้ได้พี่น้อง มัดยาวเท่าบ่น้อง หนึ่ง ลำ บ่ ผ้าเพิ่นบ่เอ้ย
กินได้แบบว่า
มันเข้าเกิน
เกิน เกินตัวหน้าบ่
เกินมนุษย์ สอง
ต้องใช้ความชำนาญ
มีความชำนาญ สอง สาม
เอาหนึ่งยังเอาได้
เนาะ
แรงต่ำเนาะ
สาม สี่
เนาะ
สี่ ห้า ใส่จากลำน้องชิปป่ะ
ใส่ซิป
ใส่เพิ่นหลายๆเพิ่นยังยิ้มเลยเนาะ
เพิ่นบ่ย้านลุกขึ้นดอกว่าได้เพิ่นเจ้าใช้ให้เรา
เนาะอ้อยอ้อยอ้อยเพิ่นติ
แม่น
หก ว่า บ่ตายใส่จักนาทีเนาะ6 7ตะกี้ผ้าโค้งเลยเนาะบ่เวียดเนาะ7
แม่นเพราะว่าแต่เก่านี่แบบว่าเขาต้อง คิดไปก่อนเด้จังตัดอันนี้คือเพิ่นแบบ
7
บ่ได้เอาละเอียดปานใด
8 9 10อ่ะโอเคพอมัดหนึ่ง10 ลำ
เมื่อยบ่
อ๋อฮะ
เมื่อยบ่
เมื่อยแล้วเนาะช่างว่า บ่เวียดโซ่บ่เจ้า
โอ้ยข่อยย้านมีดเพิ่นนี่นะเดี๋ยวนี้
เนาะ ขี่ของก้อยน้อยเพิ่นนั่นเพิ่นก็ให้ช่วยเพิ่นได้พี่น้องเอ้ย
วิธีตัดอ้อยต้องตัดอ้อยแบบ
เอาก็ยังสิไปช่วยเพิ่นอยู่
ถึ กวิธีต้องเฮ็ดแบบที่ก่อนเนาะตาเข้าใจไหมแบบว่ามันจังบ่ตามหน้าเด้เฮาก็ต้อง
ไป
มือเบื้องขวาเนาะแบบว่าเราเคยจับผ้าเบื้องซ้ายแล้วจับแบบนี้เนาะแล้วก็เฮ็ด
เอา
โอ้ยพ่อก็ได้พ่ออยากฮ้องอยากให้
บาต้าเคยขี่ใช่บาต้าก็ได้
มันก็ต้องคิดที่ว่าตา
เอาให้น้องไล่ผลให้หน่อยเด้อ
โดย
โอ้มันเดือดร้อนบ่ตานี่
มันเข้าเกินก่อนมันนี่
จริงเกินนะ โอ้แบบ
ปูอันปูใบมันใส่ก่อนนะ
ปูเหล่า
ปูแล้วบ่
แต่ว่าบ่ร้อนเนาะตาเนาะช่วงนี้เนาะ
แมน อยู่ใกล้เดี๋ยวบ่ตา
ถึงว่าสิบ่ร้อนก็บ่มั่นใจเนาะ
จะยังได้เกิบนะขาดใช่บ่
แค่
โอ้ <laughs> ขออนุญาตนำพี่น้องเลยพูดโอ้ หมุนเบิดพลาดบ่
โดย
โอ้พลาดลำอ้อยพี่น้อง
โอ้น้องๆเพิ่นตัดอ้อยได้ซ่าแล้วนี่เนาะ แบบ
แต่ว่าก็ยังดีได้บัดน้องพุ่นเฮ็ดวัดบึ้มบึ้มบึ้มเขา
โอ้ยข่อยบ่ได้ดอกข่อย ยาก
เจ็บแขน
ไวเลย มือบ่แม่นโพงบ่ละบ่มือหาเบิ่งหา
พงเหรอ
เคยบ่ายแล้วก็มือก็บ่โพงปานใดพี่น้องเอ้ย แล้วก็
มันบาดใบอ้อยนะ
เด็กรับนะเนาะ
โอ้ใบอ้อยใดมันก็บาดกันแล้ว
1 2 3 4 5
หางได้ห้าเอาอีกห้าว่าเวียด
โอ้ยหารับมันก็สบายบ่แล้วบ่ตา
จำคือผ้าเข้านะจับบาทสามก็มี ยังระบาดมือแหละ
ภูมิก่อน
คือแปลงนี่นะชุมน้องเมาบ่เรือแบบได
ไม่ได้เหมา
ยันว่าชุมน้องเมา3-4 คนไอ้น้องนี่นะ มีแต่ผู้ใดมาตัดก็มา
โดย
บ่เวียดจังซั่นมื้ออื่นเฉพาะถือผ้ามาไป
2
ได้แล้วเนาะ
มาตัด
พอได้ค่าน้ำมันจังเนาะบ่ตาเนาะ
โอ้เนาะได้50
6
มัดนี่ก็เมื่อเฮาสองคน
7 8
พูดแต่เข้าหาว่าว่าตา
เอาพูด25ลำเมื่อพูด25มัด
แต่ข่อยยอม
เอามาอีก 10เอามาอีกหนึ่ง
แต่คำว่าให้ตัดจับบีนี่บ่ต้าคิดว่าสิได้อยู่มื้อละ50กว่าหรือว่า100
มือร้อยมัดนี่บ่อยู่แล้วว่าตา
เนาะ
ตัดอันนี้ก๋วยเตี๋ยวนะ
ผลผ้าเข้าเนาะ
แม่นแต่เบิ่งจากการคิดนี่ก็ยังฮู้นะนี่
เพราะว่าตะกี้นะมัด500เนาะบ่เวียด
สามารถพันไปก่อน
บาทนี้ไปทั้งมัดละพัน
ขอเวียด
โอ้
ขอยืมหน่อยค่ะ
เอายอมบ่ตาเอ้ยข้าวบ่เข้า
ยอมบ่
อุ้ย
อ๋อ <laughs> มัดละพันพี่น้องเอ้ย ใส่คือบ่ตัดบอลมันนั่นทีๆซะน้องมันจังได้พอไว ฮะ
ไปตัด
ตัดบอลมันทีๆกว่า เด้พี่น้องเอ้ยวิธีมัดเพิ่น ดึงจั่วพอ
โอ้ยใบอ้อย หยักไงนี่ยังเอามาบังอยู่
เพิ่นสิเอาบอลนั้นบาดนี้ใช้เลยน้องตุ๊กไปทางใดเลยน้องติ๊กเนาะ
คนสางอ้อยเหรอวะ น้องติ๊ก
โอ้ย ไปน้ำเพิ่นผู้
น้องติ๊ก
มาแล้วให้มานับให้นะ
นี่พระเจ้าของก็อยู่นี่
โอ้ มันต้องตัดทางนี้มันจะ บ่ถึงหน้าเจ้าของเนาะ นี่ เพราะว่าลมที่ชุมน้องต้องตัดทางนี้ มันจะลมบ่ถึกเจ้าของ โอ้ย โอ้ย คักขนาด
ติ๊กควงไว้ก่อนนะติ๊ก
<laughs> ควงไว้นี่คือจะลงบ่นะ
โดย
เก่งเก่งเก่ง
ติ๊ก เอาไปสองอันรถอ่ะกูตัดได้อันนี้
<laughs> พี่น้องโอ้ยคักขนาดนะ เด้บ่าวเวียดเพิ่นทางนั้นกะบ่าวต้าเห็นแต่คล้ายๆคือน้องอ้อมนี่แหละ
ฮะ
พอมีผู้หญิงเลย ฮะ เมื่อแล้วบ่ แต่จักว่า เขาโอ้ยน่ะแม่นอีหลีเด้อหมวกนะ เนาะแม่นบ่ น้องอ้อมละวัน แม่นอีหลี แม่นบ่วะ น้องอ้อม แม่น้องอ้อมอยู่บ่บาดนี่ ฮะ บ่แม่นบ่ โอ้เพิ่นไปโรงเรียนบ่โอ้ยหลงคนนึกถึก เอาข่อยอันตัดอันช่วยน้องตุ๊กน้องติ๊กเพิ่นก่อน จักหน่อยบ่ว่าสิตัดช่วยน้องเพิ่นแล้วบ่ตัด
ว่าจะข้างว่าเนาะ
มาเดี๋ยวอ้ายตัดช่วยจักมัด
ของผู้ใดนี่
ฮะ ของผู้ใดนั่นไปเอา โอ้ย เบิ่งเลขมันเบิ่งเลขมัน <laughs> คือเงินบ่ต้าให้พ่อมันแหละพี่น้องเอ้ย
เอามาเสียไว้ทีนี้
น้ำน้อยใช่ให้เพิ่นจิบทองบ่นี่
โดย
15ก็ได้ว่าได้
หาก็ได้บ่
คือไป เป็นตัดอยู่แถวบ้านนะ
นับเด้อน้องเด้อ
เรางามเนี่ยเพิ่นบ่ได้คิดเลยว่าได้ มีแต่รับลงรับลงเนี่ยมันเป็นสุดเลย
เออ
แต่ว่ารับน้อยนะ
บต้าซอยหน่อยสิตาย
เป็นภาพอย่างนี้ที่เขาก่อนเนาะต้านะ
เอาอยู่
คือ
มันสิยากหยังนี่ตัดอ้อยชื่อนี่
ว่าผ้าเขาว่าได้
ผ้าเขา น่ะ นับเบิ้งน้องว่าเป็นพอแล้วพอ แต่ก่อนบอต้าไปตัดก็ได้อยู่ได้พี่น้องมือหนึ่ง50 60กว่าพัน
ว่าแต่ก่อนนะตามมันพัน
มันได้น้อยเนาะ เดี๋ยวนี้ถ้าคือมัดละพันเบิ้งพี่น้องเลยจะได้อยู่มือละแสนเนาะโอ้ย
ไม่เลย
ไป ผู้ใดอยากมาก็มาได้บ่น้องนี่
มาได้
ผู้ใดอยากมาก็มาได้เพิ่นว่าจักมือขี่รถมาตัดเนาะบ่เวียดเนาะ
มาตัดรอบเช้าเนาะต้าเนาะ
มาตัดรอบเช้า
แต่ค่อย ปั่นเขาแล้วคนไหน ปั่นเขาแล้วค่อยมานํได้ข่อย
บ่มาบ่
โอ้เนาะ นี่ผมยังตั้งใจที่จะคันเพิ่นปั่นมื้อนี้โอ้ยเจ้าเพื่อถ่ายคลิปไว้บ่บ่ได้มาส่งข่อยก่อน
อยู่หน้าไม่เท่าบ่
แม่น
โอ้ไม่เท่าซ้ำเนาะพี่น้อง
โอ้โหต้าเอาบ่อันกะ
เอาเบิดนี่
แถมเนาะ
น้อยเพิ่นสิว่าถีบอ้อยเพิ่น
โอ้ เก่งไว้
กินน่ะเด้
กะทิของพี่ว่านี่
ยังไดนี่
อันนี้คือหางตรงนี้เนาะ
บ่
อ๋อคือ โอ้ต้าตั้งให้กับว่า
ว้ายว้าย ล้มแล้วล้มแล้ว มึงกับห้องนะแม่
พอว่า นาน พอไว้บ่โทเนาะพี่น้อง โธ่งามคักเลย
มาตัดข่อยเด้อแม่พี่น้อง
ใช้ปูแล้ว
ใครเนี่ย
อ่านบ่
นี่บ่ตา
มาออก บ่เวียด จังว่าเฮาปอกเอายอดมันเมื่อแกงได้จักบ่เวียด
ทางเวลาก่อนเนาะ
แบบตัดเอายาวใหญ่แต่บ่นี่
แต่ว่านี่ เอาที่กำลังขึ้นเด้บ่ตา
เรียกว่ามีปุ๋ยลายจัก เพิ่นบ่ได้ฉีดยาบ่
เพิ่นไม่ได้สีด
แต่ก่อนน่ะเพิ่นใช้ โรคกระสอบอยู่บ่แต่ตอนนี้มันได้แล้วเนาะ
บ่ลองละสอบ อยากสิพากเลย
เห็นอยู่แถวนั่นเด้บ่ตาบ้าน เห็นว่าบ้านน้อยก็ มันก็ใส่ก้านกระต่ายเพิ่นยังลอกไว้เพิ่นโอ้ย ของนี้
ลองละสอบเนาะ เพิ่นบ่ลุกบ่
โอ้เนาะข่อยก็บ่จักแล้วเนาะ
อีกสองรับ
ตัดพลอยก่อนเบาเหยียดเลย
อ่ะน้องพี่น้อง เอา
ยกเลยว่ะ
พอ มอบให้ โอ้พี่น้อง เถอะ
ไอ้บ่ตา
โยน้องอ้อมเพิ่นก็ว่า
ลมแฮงเนาะ
บ่อยู่พี่น้องเอ้ย โอ้เถอะ
คันเจ้ามาตะเวนข่อยก็มีดอกเวียกให้เจ้าเฮ็ดคันเจ้าสิไปเฮ็ดข่อย
ฮะ เฮ็ดได
เนาะ
ตัดเอาเงินบ่
เอาแล้ว
เออ <laughs> น้องพี่น้องก็คือว่าแหละ คือเพิ่น ยังหลายได้พี่น้องเนาะผู้ใดอยากมาตัดก็มาได้น้องๆเพิ่นว่าแบบเพิ่นฮับเบิดเนาะ
โดย
อ๋อเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ เกี่ยวว่าต้องมาเช้ามาสวยเจ้า ตัดได้หลายก็ได้หลายพี่น้อง จากนั่งเธอเมื่อยก็แล้วแต่เพราะว่าเพิ่นจ้างเป็นมัด
หากเพิ่นเลี้ยงน้ำ
เลี้ยงน้ำอีกบ่ใช้จะอ้ายตัดก็จนเมื่อยเลยคือบ่เห็น อยากน้ำอยู่เด้ เนาะ
ถามก่อน เฮ้ยอยู่ใต้
มัดละพันพี่น้องเอ้ย เนาะเอา
ยังบ่ตายชื่อบ่
สิซื้อจะบอกเขาเด้อ อ้ายสิซื้อมาเฮ็ดน้ำตาลนะ
เออ
<laughs> 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5เอาเบา ให้คนละ5มัดเด้อ โดยอ่ะ
ขอบใจเด้อ
โดยเนาะคนละ5มัด สู้ๆเด้อ
เอ้าฮุบมาเลย
<laughs> เนาะมาบาทนี้ให้เบ้าไหมปลดมาดู
เบิด
เนาะพี่น้องน้องเพิ่นเก่ง ทั้งสองได้พี่น้องเนาะน้อยๆ พากันมาตัดอ้อยนั่ง เห็นเนาะพ่อตาก็เอามาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นเบิ่งก่อนนักหน่อยสิว่าเว้าเอาซื่อๆพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็พากันตัดอหลีได้เงินอหลีพี่น้อง บ่าวกลับเด้อเพิ่นเด้อค่ำแล้วเนาะสบายดีน้องละ ไปสบายเวียดไป สบายน้องอ้อมบ่อยู่เพิ่นไปโรงเรียนบ่หรือว่าไปทางใด เพิ่น
เพิ่นบอกไปดอกตอนแรกนะ
แต่ว่าเพิ่นอยู่เฮือนหั่นเนาะ
ไปลองเบิ่งอยู่บ่อยู่ก็ ไป
เนาะไปลองเบิ่ง
ต้องว่าเพิ่น
โน
สร้างว่า
อ้อยก็จะ
ลูกหา
สิกินหลายเด้อ
อยู่
กินหลายเป็นหวัดได้นี่หัวล้มออกเลย เอาตาใกล้มันได้ชื่อนี่ก็ยังย่านเลยนี่ โธ่เนาะพี่น้อง กะ แต่ว่ามันบดมันลมสินะเฮ็ดก็พอเฮ็ดอยู่พี่น้องเอ้ย ถึกมือแดดๆเอาติ จักอันใดคายเนาะบ่เวียดเนาะ เหือไหลคายย่อยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มันลมแน่เฮ็ดก็พอเฮ็ดพี่น้อง โอเคเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คนที่เข้ามาติดตามรับชมทางช่องบ่าวต้าเนาะแต่ต้นจนจบพี่น้องเอ้ยแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาของบ่าวต้าไปเนาะทางบ่าวต้าเองก็คือสิได้ขอตัวจบคลิปก่อนเด้อบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเด้อเนาะสบายดีบ๊ายบาย